นะคะใช่ค่ะ คนแบบอังกฤษ
ใช่ใช่อันนี้แบบ country อันนี้อเมริกาอันนี้แบบ
ใช่ค่ะเราไปดูกันทุกคน
โอ้ยวันนี้พี่กับน้องก็สวยเหมือนกันนะโอเค นี่คือเวลาขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วบรรยากาศดีมากเลย
มีแกงส้มค่ะ
แกงส้มอะไรแกงส้มปลากระพงใช่ไหมครับลูกแล้วก็อันนี้ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นยำอะไรไอเป็นอะไรนะ
หมึกไข่นึ่งมะนาวแล้วก็อันนี้เป็น
ใช่ค่ะหมึกไข่มะนาวแล้วก็เป็น ทะเลยำวุ้น
ยำทะเล ยำวุ้นเส้นทะเลนะครับโอ้โหพี่ฟีนสั่งเองจำไม่ได้อยากกินอยากกิน
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องฟีน แล้วพ่อจะหายไปไหน อยู่ไหนนะ
เฮ้ย น้องฟาริหายไปไหนอ่ะ
วันนี้มากินข้าวแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
น้องฟาริหายไปไหนอ่ะ
อยู่ไหนเนาะ
อ้าวเจอแล้วน้องฟาเรีย
ข่าวนี้นะคะก็อยู่กับช่องฟีนฟ้าแฟมิลี่นะคะเย่นะคะวันนี้
เย่ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่ฟีน
อยู่ที่ไหน
เราอยู่กันที่ River Lake นะครับเราไปดูในสถานที่กันวันนี้เราจะมากินข้าวนอกสถานที่กันนะครับ
ทำไมพูดแบบ วันนี้นะคะ River and อะไรเล็กๆอะไรเมื่อกี้นะคะหนูนะคะก็จะมากินข้าวและที่นี่ไม่ใช่มีแค่กินข้าวธรรมดานะคะเขามีพิซซ่าด้วยนะคะทุกคน
พิเศษอะไรอะครับ
นี่โรงแรมไอมีรีสอร์ทด้วยนะคะ
รีสอร์ท เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับเมื่อกี้
แล้วก็เป็นรีสอร์ทของ
เรากำลังนั่งกันอยู่ดีๆแล้วเราเจอคุณวรนุชนะครับ หรือเราพูดภาษาแบบว่าภาษาสุภาพหน่อยก็คือเราเจอคุณนะเมื่อกี้ฮะ
ว่าคนตัวเงินตัว เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ลูก
เราเจอคนตัวเงินตัวทอง
อ๋อตัวเงินตัวทองอะ บรรยากาศดีมากเลยครับที่นี่เหมาะแก่การมานั่งทานข้าวมากเลยครับ
ใช่ค่ะบรรยากาศคือแบบ สดใสโอ้โหดูผมหนู คือมันดีจริงๆอะค่ะทุกคน
ตรงนี้มันเป็นที่น่าจะเป็นที่เวลาคนมาใช่ไหมลูกน่าจะเป็นจัดงานอะไรเนาะ
น่าจะเป็นแบบ
จัดงานแล้วก็คือมีการพูดคุยอะไรกันประมาณนี้เนาะ
ก็คือมันมีทีวีด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวไปดูกันเราไปดูกันหน่อย รีสอร์ทนะครับ สวยมากเลยครับสไตล์ยุโรปครับรีสอร์ทนี้ River Lake นะน้องฟาเรียนี่น้องแรงอะไรดิ
สวัสดีค่ะมาพบอีกแล้วนะคะช่องวีฟามิลี่ค่ะวันนี้เราจะมาดูที่ช้างค่ะ ไอ้ที่ ค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะมันมีทั้งหมด3ห้องนะคะใช่ค่ะ3ห้องนะคะ
นี่นะครับเราดู
น่าจะเป็นห้องแบบสไตล์แบบ ยุโรปหน่อยไหมแบบคนแบบอังกฤษ
ใช่ใช่อันนี้แบบ country อันนี้อเมริกานี่อันนี้แบบ
ใช่ ลองขึ้นไปดูค่ะทุกคน
แล้วห้องนี้จะเป็นแบบอเมริกาหน่อยลูก
ใช่
อันนี้แบบ
สไตล์แบบบ้านๆอะไรแบบนี้ค่ะ
เท็กซัส เนี่ย ค่ะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Texas State นะครับก็คือ
ก็ไปที่กันดู
ได้กับลูกเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเดี๋ยวขึ้นไม่ได้เลยลูก
เขาไม่ได้กองไว้
ใช่แล้วลูกไปนั่งตรงนั้นเลยไปนั่งตรงนั้นเลยไป ขึ้นไปนั่งข้างในนั้นได้ขึ้นไปนั่งข้างใน
นี่ตรงนั้นมันนั่งได้ด้วยอ่ะ
ใช่
พ่อหนูบอกว่ามันมีเตียงสองชั้นด้วยหนูอยากนอนมากอ่ะ
ตรงนี้ครับ
ถ้าใครอยากมานะคะก็มาได้ค่ะที่นราธิวาส
โอ้โหนี่นะครับบรรยากาศนะครับนี่
หนูอยากคุยกับป้า เมื่อกี้ห้องชนะเลยอ่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งนะครับอันนี้ทรงก็คือจะเป็นทรงมอนทาน่านะครับ
โซนค่ะพี่ทรงค่ะ
ไม่มันคือบ้านทรงอ่ะลูกทรงมอนทาน่า
หน้าทรง
ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งข้างหน้าแล้วก็จะมีให้นั่งแบบว่า สบายสบายดีเด็กนะครับและตรงนี้ก็คือนี่นะครับภาพทั้งหมดของเขาก็คือ นี่ก็คือรูปภาพนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของนราธิวาสนะครับ
เขาสร้างตั้งแต่
Welcome to นราธิวาส
2020 นะคะแต่ตอนนี้ 2021 แล้ว
ไปไหนครับทุกคน อ๋อมีประตูด้วยเหรอน้องฟาเรีย
นี่น่าจะเป็นจุดแบบให้ถ่ายรูปนะคะหนูว่านะไม่ใช่ที่ถ่ายเมื่อกี้คือหนูตกใจมากทุกคนหนูเจอตัวเงินตัวทองนะ
อ๋อ เปิดไม่ได้ครับทุกคน
ทุกคนมันมีตรงนั้นด้วยหนูจะไปนั่งนะคะ
อะไรนะลูก
มันต้องเปิดฝั่งหลัง
มันต้องเปิดจากข้างหลังเหรอ
ทุกคนมันสวยมากเลยอะมันเป็นสีชมพู ใช่มันน่าชอบมาก
อ๋อ เราก็ชอบมาก
ไหนก็ไป
เป็นที่นั่งนะครับโอ้โหบรรยากาศดีตรงนี้ไว้สำหรับนั่ง
ไปแล้ว
<laughs> มันจะหล่นไปแล้วน้องฟาเรียบอก <laughs> นี่นะครับเรามาดูกันนะครับนี่ฮะ นี่คือตัว River Ramp เต็มๆของเขาสวยครับสวยครับเตียงนอนมันจะเป็น2ชั้นเด็กๆเขาอยากจะขึ้นไปดู เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆไปดูนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะสวยประมาณไหน วันนี้เราไม่ได้มาพักเราแค่มากินข้าวนะครับ นี่นะครับให้ดูห้องพักโอ้โห สวยอ่ะค่ะ
แล้วประตูเขามีแบบสีชมพูด้วยเหรอคะทุกคน นี่ก็ คือมันสวยมากอะทุกคนอยากนอนอ่ะอยากนอนอ่ะป๊าป๊า
นี่คือเวลาขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วบรรยากาศดีมากเลย อยากนอนเหรอครับพี่ฟีน
ใช่
เราไปกินข้าวก่อนดีกว่าลูกอย่าเปิดลูกเขายังไม่ให้เปิดนะครับลูกตอนนี้
เราจะนอนวันไหน เนาะไปที่นี่
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะไปกันเลยไป นะคะ อาหารที่เราสั่งนะคะ ก็ได้มาครบแล้วนะคะนี่เลย
มีอะไรมั่งครับ
มีแกงส้มค่ะ
แกงส้มอะไรแกงส้มปลากระพงใช่ไหมครับลูกแล้วก็อันนี้ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นยำอะไรไอเป็นอะไรนะ
หมึกไข่นึ่งมะนาวแล้วก็อันนี้เป็น
ใช่ค่ะหมึกไข่นึ่งมะนาวแล้วก็เป็น ทะเลยำวุ้น
ยำทะเล ยำวุ้นเส้นทะเลนะครับโอ้โหพี่ฟีนสั่งเองจำไม่ได้อยากกินอยากกิน และนั่นก็คือข้าวผัดของพี่ฟีนกับน้องฟาเรียเนาะ เดี๋ยวเรามาลอง
เป็นที่น้องคะ
พี่ ฟีนลองชิมดูนิดนึงสิรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงหนูจะเอาวันนี้อยากเป็นแครอท
ค่ะ อ๋อเป็นแครอทน้องกินแครอทใช่ไหมครับลูกเด็กๆดูไว้นะครับอย่างน้องฟาเรียเนี่ยชอบกินแครอทนะครับเพราะว่ากินแครอทแล้วแก้มจะแดงครับ โอ้ดูเขาทำโอ้โหกินเลยครับลูกฟิน
แก้มหนูก่อนค่ะ
ดูแก้มน้องดูโอ้นี่น้องชอบกินแครอท
แดงเลย
น้องแก้มแดงเลยน้องฟาเรียเนาะ
ลองกินไป คุณทุกคนเดี๋ยวเรากินก่อนนะคะ
ให้หนูอ่ะหลักไปเยอะมากหนูกินนิดเดียวอ่ะ
ดู
ก็ป้าจะบอกแล้วว่าตักเยอะจังเลยลูก
คนนี่ทุกคน ทุกคนนี่ทุกคน
ทุกคนโอ้ ร้อนไหมลูกร้อนไหม
ร้อนเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมนี่ร้อนทำแบบไหนป้าบอกทำแบบไหนก็เวลาร้อน กินมือขวาเลยลูกกินมือขวาค่ะลูก <laughs> โอเคเวลาร้อนต้องทำแบบนั้นเนาะลูกเนาะ โอเคเดี๋ยวฮันเราขอตัวกินข้าวกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันใหม่เนาะ อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็ช่วย
กดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ให้กับช่อง
มันไม่ใช่น้ำ ฟีนฟอร์แฟมิลี่ด้วยนะคะ
อันนี้หลังชุด
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฟีนฟอร์แฟมิลี่ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามให้หนู
ครับ สำหรับวันนี้เราสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณแม่บ๊ายบายหน่อยค่ะคุณแม่บ๊ายบายน้องฟาเรียบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่ฟีนจุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บเตะเลยน้องฟาเรีย